สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับวิชาคณิตศาสตร์กับครูอาร์มนั่นเอง ครั้งนี้นะครับ เราเปลี่ยนหน่วยการเรียนรู้แล้วนะลูก เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะครับ เรื่องเศษส่วนนั่นเอง เรื่องเศษส่วนนะครับ เรื่องนี้จะยากหน่อยนะครับ ดังนั้นครูจะ ไปช้าๆนะครับเนาะถ้าเราไปเร็วเกินไป นักเรียนอาจจะตามไม่ทันนะครับ เรื่องนี้ยากนะครับ ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนด้วยนะลูก ครั้งนี้นะครับเป็นการเรียนครั้งที่1ใช่ไหมลูกครั้งที่1เรื่องการอ่านและการเขียนเศษส่วนนะครับ เรื่องการอ่านและการเขียนเศษส่วน จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ1นะครับบอกเศษส่วนที่แสดงปริมาณของสิ่งต่างๆและแสดงสิ่งต่างๆตามเศษส่วนที่กำหนดโดยที่ตัวเศษน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวส่วนนั่นเอง 2นะครับอ่านและเขียนเศษส่วนที่แสดงปริมาณของสิ่งต่างๆโดยที่ตัวเศษน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวส่วนนะครับ นี่คือจุดประสงค์ของเรานะครับ ต่อมา การอ่านและการเขียนเศษส่วนนะครับที่ตัวเศษน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวส่วน ตัวเศษหรือตัวส่วนแสดงว่าเศษส่วนเนี่ยจะต้องมี2ตัวใช่ไหมครับคือตัวเศษและก็ตัวส่วนนั่นเอง เศษส่วนนะครับเป็นสัญลักษณ์แสดงจำนวน เป็นสัญลักษณ์แสดงจำนวนนะครับซึ่งประกอบด้วยตัวเศษและก็ตัวส่วนนั่นเอง ตัวเศษนะครับแสดงจำนวนของส่วนที่กล่าวถึง แสดงจำนวนของส่วนที่กล่าวถึง เขียนไว้ด้านบนของเส้นคั่นนะครับเขียนไว้ด้านบน ตัวด้านบนคือตัวเศษนะลูก เขียนไว้ด้านล่างเรียกว่าตัวส่วนนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ1เศษ1ส่วน5เห็นไหมครับเศษ1ส่วน5ตัวเศษคือเลข1ตัวส่วนคือเลข5นะครับตัวเศษจะอยู่ข้างบนเสมอนะครับเศษอยู่ข้างบนส่วนอยู่ข้างล่างนะครับ เศษ3ส่วน7เศษ3ส่วน7ตัวเศษอยู่ข้างบนใช่ไหมครับตัวส่วนอยู่ข้างล่าง เศษ8ส่วน15นะครับเศษ8ส่วน15ก็คือตัวเศษคือเลข8ตัวส่วนคือเลข15นั่นเองนะครับ โอเคทีนี้นักเรียนรู้แล้วใช่ไหมครับว่าตัวเศษอยู่ข้างบน หรืออยู่ข้างล่างตัวส่วนอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง ไหนตอบคุณหน่อยได้ไหมครับว่าตัวเศษเนี่ยอยู่ข้างบนหรือข้างล่างครับตัวเศษ ตัวเศษอยู่ข้างบน ตัวส่วนอยู่ข้างล่างนะครับ เก่งมาก จากที่เราฟังที่ครูพูดไปเมื่อกี้นะครับ อาจจะงงเนื่องจากมันไม่มีตัวอย่างให้เห็นเลยครูอาร์ม ขอตัวอย่างหน่อยนะครับ มาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ เพื่อที่จะ ให้นักเรียนเข้าใจเรื่องเศษส่วนมากยิ่งขึ้นนะครับ ให้รู้ว่าเศษส่วนคืออะไรนะครับ ตัวอย่างที่1นะครับ มีเค้ก1ก้อนเป็นเค้กสตรอเบอรี่เห็นไหมครับ เค้ก1ก้อนนี้นะครับ ก้อนใหญ่มากนะครับ ครูกินคนเดียวไม่หมดนะครับ ครูต้องการแบ่งออกนะครับ แบ่งเป็น2ส่วนแบบนี้ เพื่อที่ส่วนหนึ่งเก็บไว้กินวันนี้ อีกส่วนหนึ่งเก็บไว้กินพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ แบ่งเป็น2ส่วนเท่าๆกัน อย่าลืมนะครับ แบ่งเป็นส่วนแต่ละส่วนต้องเท่ากันนะครับ เห็นไหมลูก แบ่งเป็นส่วน2ส่วน เค้กครูแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ฝั่งแรกฝั่งซ้าย นะครับ ครูจะกินวันนี้ นั่นก็คือ1ชิ้นใช่ไหมลูก1ส่วน1ส่วนเศษ1ส่วน2นั่นเองนะครับ ถ้าเขียนเป็นเศษส่วน อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น เศษ1ส่วน2เหมือนกันนะครับ นักเรียนดูดีๆนะครับ สังเกตเค้กเราแบ่งเป็น2ส่วนใช่ไหมลูก2ส่วนดังนั้น2จึงอยู่ข้างล่างนะครับ เพราะเป็นส่วนทั้งหมด ทั้งหมดก็คือเราแบ่งเค้กเป็นกี่ส่วนหรือกี่ก้อนนะครับ เค้กครูแบ่งเป็น2ส่วน ดังนั้นส่วนข้างล่างจึงเป็นเลข2นะครับ ถ้าเค้กก้อนเนี้ยครูแบ่งเป็น5ส่วน เนื่องจากครูจะกิน5วัน ครูแบ่งเป็น5ส่วนนะครับ ส่วนข้างล่างที่ปกติเป็นเลข2ก็จะต้องเป็นเลข5นะครับ ส่วนข้างล่างนะครับจะขึ้นอยู่กับว่าเค้กก้อนนี้แบ่งเป็นกี่ส่วนนั่นเอง ครูแบ่งเป็น3ส่วน ส่วนข้างล่างก็ต้องเป็นเลข3ครูแบ่งเป็น4ส่วน ส่วนข้างล่างก็จะเป็นเลข4นะครับ ตอนนี้รู้แล้วว่าข้างล่างเนี่ยส่วนข้างล่างคืออะไร ส่วนข้างล่างคือจำนวนส่วนทั้งหมดที่เราแบ่งใช่ไหมครับ เราจะแบ่งเป็นกี่ส่วนก็ได้แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่ว่าเราอยากแบ่งเค้กเป็นกี่ส่วนนะครับ ข้อนี้ครูแบ่งเป็น2ส่วน ดังนั้นส่วนข้างล่างจึงเป็นเลข2นะครับ ส่วนข้างบนคือเศษใช่ไหมครับ เศษข้างบนคืออะไรล่ะครูอามใช่ไหมลูก เศษข้างบนคืออะไร ในเมื่อหนูรู้ส่วนแล้ว ส่วนคือทั้งหมด แล้วเศษข้างบนคืออะไร เศษข้างบนนะครับ คือส่วนที่เราใช้ หรือส่วนที่เราต้องการที่จะ เอามาคิดนั่นเองนะครับ เศษข้างบนเนี่ยเศษข้างบนคือ1ใช่ไหมลูก1คืออะไร1คือชิ้นที่ครูจะกินวันนี้ครูกินวันนี้1ชิ้นนะครับ1ชิ้นดังนั้นก็จะเป็นเลข1ก็จะเป็นเศษ1ส่วน2นั่นเอง แต่ถ้าครูวันนี้ครูแบ่งเป็น2เศษ2ส่วนแล้วใช่ไหมครับแต่ครูจะกิน2ส่วนเลย ข้างบนก็จะต้องเป็นเลข2นั่นเอง นะครับ ดังนั้นครูต้องการแค่1ชิ้นก็จะเป็นเศษ1ส่วน2ส่วนพรุ่งนี้ก็จะกินอีก1ชิ้นก็จึงเป็นเศษ1ส่วน2เหมือนกันนะครับ ต่อมาเรามาดู แบ่งเค้ก1ก้อนเป็น2ชิ้นเท่าๆกันเห็นไหมครับต้องแบ่งให้เท่าๆกันนะครับ เค้กแต่ละชิ้นนะครับเป็น1ใน2ของเค้ก1ก้อน1ชิ้นนั่นเอง เขียนเศษส่วนนะครับแสดงจำนวนของเค้กแต่ละชิ้นเป็น เศษ1ส่วน2นะครับ แต่ละชิ้นนะลูกไม่ใช่ทั้งหมดนะครับแต่ละชิ้นแค่ชิ้นที่ครูจะกินวันนี้ก็คือเศษ1ส่วน2นั่นเองนะครับ ต่อมา นี่คือเค้กใช่ไหมครับครูแบ่งครึ่ง กินวันนี้คือเศษ1ส่วน2กินพรุ่งนี้ก็คือเศษ1ส่วน2เหมือนกันนะครับ ในขอทวนหน่อยดีกว่าว่าส่วนคืออะไร ส่วนคือจำนวนที่แบ่งทั้งหมดนั่นเอง ส่วนเศษข้างบนเศษข้างบนคือตัว ที่เราจะนำมากินหรือนำมาใช้ในการคิดนะครับ เศษ1ส่วน2อ่านว่า เศษ1ส่วน2นะครับเศษคือข้างบนเราต้องอ่านเศษก่อนนะครับต้องมีคำว่าเศษนำหน้าด้วยนะลูกเศษ1ส่วน2 1นะครับเป็นตัวเศษ2เป็น ตัวส่วนนะครับ อย่าลืมเด็ดขาดนะครับข้างบนคือตัวเศษข้างล่างคือตัวส่วน ต่อมาเมื่อกี้ครูแบ่งเค้กแล้วครั้งนี้ครูมีรูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูป รูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูปนะครับ ครูต้องการแบ่งเป็น3ส่วน ครูต้องการแบ่งเป็น3ส่วนนะครับ ครั้งนี้ครูแบ่งเป็น3ส่วนเลย3ส่วนแสดงว่า ส่วนข้างล่างต้องเป็นเลข3นะส่วนข้างล่างต้องเป็นเลข3นะครับดังนั้น ช่องแรกจึงเป็นเศษ1ส่วน3นั่นเอง ช่องแรกนะครับจะเป็นเศษ1ส่วน3ช่องที่2ก็จะเป็นเศษ1ส่วน3เหมือนกัน ช่องที่3ก็จะเป็นเศษ1ส่วน3นะครับ นักเรียนสังเกตไหมครับว่าส่วนข้างล่าง คือเลข3เนื่องจากเราแบ่งสี่เหลี่ยมเป็น3ส่วนใช่ไหมลูก ง่ายไหม เริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมครับไม่ยากเลยความง่ายมากๆใช่ไหมครับส่วนเศษข้างบนเศษ1ก็คือ1ช่อง ใช่ไหมลูก1ช่องก็คือเศษ1ส่วน3ครูแบ่งเป็น3ช่องก็คือช่องละ1ใช่ไหมลูกช่องละ1นั่นเองง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อมาแบ่งรูปสี่เหลี่ยมนะครับ1รูปเป็น3ส่วนเท่าๆกันแต่ละส่วนเป็น1ใน3ของรูปสี่เหลี่ยม1รูป เขียนเศษส่วนแสดงจำนวนแต่ละส่วนเป็นเศษ1ส่วน3นะครับ นี่คือ ช่องสี่เหลี่ยมที่เราแบ่งเรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูก1ช่องก็เท่ากับเศษ1ส่วน3เศษ1ส่วน3แล้วก็เศษ1ส่วน3นะครับ อย่าลืมเด็ดขาดนะครับครูย้ำเสมอ เศษอยู่ข้างบนส่วนอยู่ข้างล่าง ส่วนคือจำนวนที่เราแบ่งทั้งหมดนะครับเราจะแบ่งเป็นกี่ช่องกี่ตารางกี่ชิ้น คือจำนวนทั้งหมดนั้น เศษข้างบนก็คือจำนวน ชิ้นที่เราคิด คือจำนวนช่องนั่นเองนะครับ1ช่องก็จะเป็นเลข1 2ช่องก็จะเป็นเลข2นะครับ ต่อมา เศษ1ส่วน3อ่านว่ายังไง เศษ1ส่วน3อ่านว่าเศษ1ส่วน3นะครับ เศษขึ้นก่อนเสมอนะลูกเศษมาก่อนเศษ1ส่วน3 1เป็น ตัวเศษนะครับ1จะเป็นตัวเศษเนื่องจากอยู่ข้างบน3เป็นตัวส่วนเนื่องจาก3อยู่ข้างล่างนะครับ โอเค ทีนี้นะครับวันนี้ไม่มีการบ้านนะครับ แต่ครูอยากให้เราเนี่ยทบทวนนะครับว่าที่ครูสอนไปวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ครูสอนเรื่องเศษส่วนใช่ไหมลูกเศษส่วนการอ่านเศษส่วนนั่นเองว่าถ้ามีตัวเลขมาแบบนี้อ่านยังไงนะครับ ตัวเศษจะอยู่ข้างบนนะครับทบทวนหน่อยตัวเศษจะอยู่ข้างบน ตัวส่วนจะอยู่ข้างล่าง ตัวส่วนคือจำนวนทั้งหมดที่เราแบ่งนั่นเองนะครับเค้ก1ก้อนแบ่งเป็น10ชิ้นส่วนก็คือ10นั่นเองนะครับส่วน1ข้างบนที่เป็นเศษเศษคือจำนวน จำนวนที่เราใช้หรือจำนวนที่เรากินนั่นเอง เค้ก10ก้อนเรากิน1ก้อนก็จะเป็นเศษ1ส่วน3เศษ1ส่วน10นะครับเค้ก10ชิ้นกิน3ชิ้นก็จะเป็นเศษ3ส่วน10แบบนี้นะครับ อย่าลืมเด็ดขาดนะครับเวลาเราอ่านเราจะอ่านเศษขึ้นก่อนนะครับเช่นตัวอย่างข้อนี้1เศษ1ส่วน3เห็นไหมลูกเราก็จะอ่านว่าเศษ1ส่วน3นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับไม่มีการบ้านครูขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ